สวัสดีครับ เราอยู่ในช่วงของวงล้อประวัติศาสตร์ ในเหตุการณ์สำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์โลก แล้วก็ประวัติศาสตร์ของฟุตบอล ผมเชื่อว่า เราทั้งหลายเนี่ยนะครับ ยากนะครับที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะเกิดในช่วงเวลาที่มันมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญมากมาย แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์มีประสบการณ์ร่วมในเหตุการณ์นั้นๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็ใช่ อย่างโควิด สิบเก้า นะครับ โรคระบาดที่เรียกว่าทุกชาติ ที่มีอยู่ในโลกนี้นะครับ ล้วนแต่มีคนที่ติดโรคระบาด โควิด สิบเก้า ซึ่งผมเชื่อว่าตัวเลขเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทะลุสองร้อยล้านคน และผู้เสียชีวิตเนี่ย ก็น่าจะมากมายมหาศาลนะครับ ซึ่งไม่อาจที่จะคาดคำนวณว่า มันจะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้มากมายสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนประสบการณ์ในเรื่องของฟุตบอลโดยเฉพาะกับสโมสร liverpool เนี่ย ก็มีเหตุการณ์ที่มันจะต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ในช่วงนาทีที่ เก้าสิบสี่ กับอีก สิบแปด วินาทีเนี่ยนะครับ มีเหตุการณ์ที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า คนที่ชื่ออาริซงเบเกอร์เล่นเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูให้กับสโมสร liverpool ยิงประตูแรกในชีวิต แล้วก็ทำประตูแรก ในฐานะผู้รักษาประตูให้กับสโมสร liverpool ตลอดช่วงระยะเวลาในการก่อตั้งสโมสร liverpool ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าสอง จนกระทั่งถึงปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ระยะเวลาผ่านมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปี ในโลกนี้น่าจะไม่มีใครสักคนนะครับที่จะมีอายุ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีนะครับ ลูกโหม่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากๆสมบูรณ์แบบทั้ง การเปิดเข้ามาการเคลื่อนที่ของผู้เล่นที่อยู่ในสนาม รวมทั้ง การขึ้นสะบัดโขก ของผู้รักษาประตูที่ชื่ออลิซงเบเกอร์การเคลื่อนที่เข้าหาลูกฟุตบอลสะบัดหัวเข้าหาลูกฟุตบอลกดลูกฟุตบอล ให้ไม่สูงจนเกินไปนะครับแล้วก็พุ่งแรงจัดระเบียบร่างกายสุดยอดมากนะครับ แล้วก็โหม่งได้รุนแรง เร็วจนกระทั่งดูไม่ออกในตอนแรกถ้าไม่ดูรีเพลย์นะครับไม่รู้ว่าใครเป็นคนโขกประตูนี้ประตูนี้เนี่ยจะเป็นประตูที่มันมีค่ามากมายมหาศาล ถ้าช่วงเวลาที่เหลือ liverpool เนี่ย ทำงานของตัวเองได้ลุล่วงไปซึ่งเหลืออีกสองชิ้นงานนะครับ ชิ้นที่น่าจะยากที่สุดก็คือ เกมที่จะเตะในวันพุธที่จะถึงนี้แหละนะครับก็คือเกมที่บุกไปเยือนเบิร์นลี่ ก่อนที่เล่นนัดสุดท้ายซึ่ง จะมีเหล่าแฟนๆนะครับเหล่าเดอะคอป เข้ามาเป็นแรงหนุนอยู่ในสนามในเกมเจอกับพาเลส การที่มีแฟนบอลอยู่ในสนามเนี่ยมันจะช่วยยกระดับการเล่นของผู้เล่นของ liverpool ขึ้นมา เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงจังหวะเวลาในช่วงทดเวลาเจ็บไปสี่นาทีแล้วก็ไอ้เวลาสี่นาทีนี้นะครับมันก็ผ่านไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นจังหวะต่อเนื่องซึ่งกรรมการไมค์ดีนเนี่ย อนุญาตให้เล่นต่อน่าจะเล่นให้จบเพลย์ แล้วก็จบเทรนต์เอาลูกไปตั้งเตะผมดูผ่านช่อง พี พี ที วี มีการพูดถึงพ่อลูกสาม ว่าจะขึ้นมาในจังหวะนี้หรือเปล่าแล้วก็พ่อลูกสามคนนั้นก็ขึ้นมาจริงๆนะครับวิ่งขึ้นมาแล้วก็เจ้าร็อบโบก็วิ่งย้อนลงไปนะครับเพื่อที่จะไปป้องกันในกรณีที่เพลย์นี้เนี่ย มันจบไม่สมบูรณ์ อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นเตียโก้ยืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษ ใกล้นักเตะคนหนึ่งของเวสต์บรอมวิช ในกรอบเขตโทษ ผู้เล่นก็เริ่มมีการเคลื่อนที่เมื่อเทรนต์ขยับตัวเข้าหาลูกซาดิโอมาเน่ก็เคลื่อนที่เข้าไปในกรอบเขตโทษ โดยเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ ดันเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็มีตัวประกบตามไป ทุกคนจะมีคู่ม้าของตัวเอง นัทฟิลิปจากด้านไกลวิ่งอ้อมไปแล้วก็ตัวประกบก็วิ่งตามไป ในตรงนั้นเนี่ย ก็มีเจ้าบ๊อบบี้นะครับแล้วก็ไวนาดุม ก็เคลื่อนที่ ย้อนเข้าไปอีกทางหนึ่งนะครับ แนทเคลื่อนที่ไปที่เสาแรก เจ้าบ๊อบบี้แล้วก็ไวนาดุมเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ตัดเข้าไปแล้วเป็นลักษณะเคลื่อนที่โดยที่มีตัวประกบยืนชิดก็เหมือนกับสกรีนผู้เล่นไว้ ส่วนโมเมดซาร่า ก็วิ่งโฉบออกไปอยู่ข้างหน้าสุดเลยนะครับ และจังหวะนั้นแหละนะครับที่แนทออกตัววิ่ง เทรนต์ก็เปิดบอลซึ่งบอลมันก็โค้ง น้ำหนักลงมาในจุดที่มันเป็นจุดนัดพบพอดีเลย แต่นาธานีฟิลิปเนี่ยกระโดดขึ้นแล้วมันสะบัดไม่โดนแต่ที่ตรงนั้นอลิซงเบเกอร์เนี่ยขึ้นสะบัดโขก บอลนี้โดนหัวแบบเต็มๆการจัดระเบียบร่างกายที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับแล้วก็การควบคุมทิศทางสุดยอดมากๆแล้วลูกนั้นก็พุ่งเข้าไปตรงตะข่าย ภาษากายของผู้เล่นทั้งสองฝั่งเนี่ยเห็นชัดมากผู้เล่นของ liverpool ที่อยู่ในสนามเนี่ยแทบทุกคนยกเว้นไวนาดุม ออกอาการชัดเจนเลยว่าลูกนี้คือประตูชัยแน่นอนแต่ไวนาดุมเนี่ย นี่คือช่วงเวลาที่เหลืออีกไม่มากและที่อยู่กับ liverpool มีปฏิกิริยาช้าที่สุด วิ่งเหยาะๆหลังจากที่คนอื่นเนี่ยเขาแสดงความดีใจเสร็จแล้วก็เริ่มผละ ออกจากอลิซงไวนาดุมก็เข้าไปกอด แบบเป็นพิธี แต่ภาษากายของผู้เล่น เวสต์บรอมวิชเนี่ย เห็นชัดเลยว่า รู้ตัวแล้วว่าไม่สามารถทำให้ liverpool เนี่ยไม่ได้สามแต้มในเกมนี้ และสามแต้มเกมนี้เนี่ยจะมีคุณค่ามากมายมหาศาล การที่ได้เข้ารอบเนี่ยมันหมายถึงเม็ดเงินมหาศาล เพราะภาระค่าใช้จ่ายของสโมสร liverpool เนี่ย มากมาย เป็นมากเป็นอันดับสองของพรีเมียร์ลีกนะครับ ในซีซั่นที่จะถึงเนี่ยยังมีรายจ่ายที่รออยู่เนี่ย อีกสามร้อยกว่าล้าน อันเป็น ค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นค่าเหนื่อยของนักเตะนะครับเป็นรองแมนซิตี้ทีมเดียวเท่านั้นเอง ประตูนี้มันมีค่ามากมายมหาศาล แล้วก็จะเป็นโอกาสมากมายที่ liverpool เนี่ยจะใช้จังหวะนี้แหละต่อยอด การที่จะดึงดูดนักเตะ ให้สนใจมาสวมยูนิฟอร์ม liverpool เนี่ย โดยเฉพาะให้ตัดสินใจง่ายขึ้นเนี่ย การได้เล่นใน ยู ซี แอล เนี่ย มีผลมากๆ ภายใต้เงื่อนไขที่มันจำกัดจำเขี่ยนะครับ ดิโก้โชต้า ก็เจ็บยาวจบซีซั่นไปแล้วนะครับ กัปตันจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ปิดเทอมไปแล้วนะครับ คาบัก ซึ่งเรายืมตัวมาเนี่ยนะครับก็ปิดซีซั่นไปเรียบร้อยแล้ว ปัญหาไม่เคยหยุดนะครับปัญหามันทำงานของมันอยู่เรื่อย หมดปัญหาหนึ่งก็มีปัญหาใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คาดหวังว่าชีวิตจะราบรื่นไม่มีปัญหาเลยเนี่ย อันนี้เป็นการคาดหวังที่มันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง แต่เมื่อปัญหามันยังมีอยู่เนี่ย เราจะจัดการกับตัวเองยังไง ถ้าเราแก้ปัญหาได้เราก็จะก้าวไปอีกระดับหนึ่งซึ่ง liverpool เนี่ย ก็ทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตว่าตั้งแต่คล็อปเข้ามาคุมทีมคือก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีมากมายหลายคนกุนซือที่เราได้ติดตามแต่ในช่วงที่โลกของข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับมันสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยได้มากขึ้นและง่ายขึ้นเนี่ย ก็อยู่ในช่วงนี้แหละนะครับช่วงที่คล็อปมาคุมทีมนี่แหละ เราก็เห็นรายละเอียดมากมายนะครับที่มันเกิดขึ้นในการทำงาน มันไม่ใช่ไม่เคยมีปัญหาเลยมันมีปัญหามาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหา เพียงแต่ว่าในบางช่วงเวลาเนี่ยปัญหามันเยอะมากนะครับ แต่ liverpool ภายใต้การกำกับ โดยเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ก็บริหารจัดการจนผ่านมาได้ในซีซั่นนี้ มันเกิดวิกฤตการณ์ที่มันแปลกประหลาดมากเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์สโมสรด้วยซ้ำไปผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือการบาดเจ็บของผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ ทุกตัวนะครับ มันเหลือเชื่อตรงที่ว่ากระทั่งคนที่ได้มาใหม่สองคนเนี่ยนะครับ หนึ่งคนยังไม่เคยลงเล่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว อีกคนหนึ่งลงเล่นไม่กี่เกมณตอนนี้ก็ปิดเทอมไปเรียบร้อยแล้ว ตัวเลือกที่มีอยู่ปัจจุบันนี้คือตัวเลือกที่ ไม่น่าจะถูกเลือกคนหนึ่งก็กำลังจะหมดอนาคต แต่มันไม่มีใครซื้อ อีกคนหนึ่งก็เป็นเด็กฝึก ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าด้วยสโมสรแบบ liverpool เนี่ย การจะให้เด็กฝึกหัด ซึ่งยังมีข้อด้อยมากมายทั้งเรื่องประสบการณ์ความเข้าใจเกม แต่ว่าภาวะจำยอม ก็จำเป็นต้องเล่นนะครับ แต่ทีนี้ถ้าดูสองเกมระหว่างเกมที่ liverpool เนี่ยบุกไปเอาไปชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมันก็เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรก ภายใต้กุนซือที่ชื่อว่าเยเกนคล็อปที่มาคุมสโมสร liverpool เนี่ยบุกไปชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เกมนั้นเนี่ยถ้าดูในเกมรับเนี่ยจะรู้ว่าเกมรับในวันนั้น เล่นได้ดีกว่า ถ้าเทียบกับ ในเกมที่เจอกับเวสต์บรอม ด้วยเหตุว่า วิธีการเล่นมันแตกต่างกัน เกมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็คือเจ้าร็อบโบเนี่ย จะเข้าไปช่วยนะครับ ตามนักเตะที่ชอนชัยเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่เกมนี้เนี่ย เจ้าร็อบโบไม่ได้เข้าไปช่วยในพื้นที่ตรงนั้น จะมีบางจังหวะเห็นเทรนต์ลงไปช่วย เจ้าร็อบโบเนี่ยพยายามจ้องที่จะเติม แล้วก็ช่องว่างที่มันเกิดอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ เมื่อมีคนช่วยซ้อนอาริซงก็มีสมาธิที่ตื่นตัวมากๆแต่เกมเจอกับเวสต์บรอมเนี่ยสมาธิของอาริซงเนี่ย ไม่อยู่ในขั้นสุดเหมือนเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ้าร็อบโบไม่ได้โฟกัส ใน First Option ก็คือการเล่นเกมรับ มันก็เลยทำให้ รู้สึกว่า เซนเตอร์ฮาล์ฟสองตัวหรือแนวรับของเราเนี่ยในเกมค่ำคืนที่เจอกับเวสต์บรอม มันเป็นเกมที่ดูและเกมรับแย่ นะครับ แต่วิธีการเล่นต่างหากนะครับ ที่มันทำให้ผลลัพธ์มันออกมาอย่างนี้ แต่ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็เห็นความโดดเด่นของเตียโก้นะครับของเทรนต์ ซึ่งในสามเกมหลังของเทรนต์เนี่ยนะครับ สร้างโอกาสให้กับทีม liverpool เนี่ย มากจนเทียบเท่ากับนักเตะระดับตำนานอย่างสตีเวนเจอราร์ด ที่แสดงผลงานที่สุดยอดด้วยการสร้างโอกาสห้าครั้งขึ้นไป สามเกมติด ซึ่งมีคนเดียวที่ทำได้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็คือสตีเวนเจอราร์ด คนถัดมาก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ และ การขับเคี่ยวเพื่อลุ้นโควต้า ที่จะติด top four ก็จะถูกตัดสินอีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนวันพุธที่ถึงเนี้ยโดย liverpool เนี่ยไปเยือนเบิร์นลี่ย์ เราก็ดูเลยว่าไอ้ภาพที่เราเจอกับเวสต์บรอมเนี่ยเป็นยังไงเจอเบิร์นลี่ย์เนี่ยไม่ได้แตกต่างเลยนะครับเบิร์นลี่ย์แพ้ลีดส์สี่ประตูศูนย์ ไม่ใช่ว่าโอกาสไม่มีไม่ใช่ว่าลีดคม แต่ความคมในจังหวะเข้าทำของลีดส์ดีกว่า เบิร์นลี่ย์ก็สู้แบบไม่ต้องพะวงนะครับ ทีมที่เล่นด้วยความคิดที่ไม่ต้องกังวลว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไง กับทีมที่เล่น ด้วยความคาดหวังว่าต้องชนะถ้าจะชนะก็คือยิงประตูได้มากกว่าอีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้น การกังวลที่จะเสียประตูและต้องมุ่งมั่นที่ทำประตูให้ได้ แต่ฝ่ายที่ไม่กังวลอะไรเลยเนี่ยเล่นแบบไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นทำให้คู่แข่งเนี่ยเจ็บปวดได้ แล้วก็ชอนไดนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่มักจะทำให้เราเหล่ากองเชียร์แล้วก็ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนในสโมสร liverpool เนี่ย ก็รู้สึก อึดอัดเวลาเล่นกับทีมเบิร์นลี่ นะครับ เบิร์นลี่เนี่ย เล่นกับ liverpool เนี่ยในสองเกมหลังเนี่ยไม่แพ้เลยด้วยซ้ำไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ แล้วในค่ำคืนวันพุธเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องโฟกัสไปสองสนาม ทีนี้ เรามาดูกันว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ในเกมล่าสุดเลยที่เจอกับเวสต์บรอมเนี่ยมันมี รายละเอียดข้างในยังไงบ้างประตูที่มันเกิดหลังนาทีที่เก้าสิบ liverpool เนี่ยทำได้ถึงสามสิบแปดประตูนะครับ มากกว่า ทีมที่ใกล้ที่สุดถึงสิบสามประตู นั่นมันสะท้อนถึงอะไร มันสะท้อนถึงหัวจิตหัวใจ ถ้าใครติดตาม liverpool มาอย่างยาวนานเนี่ยสิ่งนี้มันคือ character ของ liverpool เลยการสู้จนหยดสุดท้ายไม่มีคำว่าถอดใจกลางทาง และ การดูทีม liverpool เล่นการเป็นแฟนทีม liverpool อย่าเพียงแต่แค่จดจำว่า liverpool เนี่ยประสบความสำเร็จชัยชนะในเกมไหนได้กี่ถ้วย แต่สิ่งที่ควรจะเรียนรู้ก็คือจิตวิญญาณของความไม่ยอมแพ้ และเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มาติดตัวเราปลูกฝังให้คนที่จะเติบโตขึ้นมา ภายใต้การกำกับดูแลของเรา หัวใจที่ไม่ยอมแพ้นี่แหละนะครับ มันคือกุญแจสำคัญของความสำเร็จ และในแปดเกมหลัง liverpool ไม่แพ้เลยนะครับ หกในนั้นคือชัยชนะ และถ้าดูเนี่ยสถิติ ในช่วงเจ็ดเกมหลังสุด liverpool คือ ทีมที่ทำแต้มได้เยอะที่สุดใน premier league แต่นั่นมันยังไม่พอมันเหลืออีกสองเกมนะครับเป้าหมาย ที่เหลืออยู่ ถึงจะลุล่วงได้นะครับ เตียโก้ ก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาจนตอนนี้เนี่ยคือแกนสำคัญแล้วถ้าดูในเกมเจอกับเวสต์บรอมเนี่ย จะเห็นข้อบกพร่อง ของการยืนตำแหน่งการเคลื่อนที่ของเคอร์ติสโจนมากมายนะครับ หลายจังหวะเคอร์ติสโจนไม่เคลื่อนที่ไปในที่ที่ควรจะไป แล้วเท่านั้นยังไม่พอบางครั้งเนี่ยนะครับก็ยังไปขวางทิศทางการเล่น ของผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆอีกด้วยนะครับการเชื่อมต่อเนี่ยที่มีเคอร์ติสโจนเนี่ย บอลไหลไปถึงเท้าเคอร์ติสโจน ก็กลายเป็นว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยจะเก็บบอลไว้กับตัวนาน พลิกม้วนแทนที่จะเลือกเล่นง่ายๆเพื่อให้ play ต่อไปเนี่ยมัน smooth มันไหลลื่นดูวิธีการเล่นของเตียโก้หรือของใครก็ตามนะครับแม้กระทั่งบิ๊กชักที่ถูกเปลี่ยนลงไป ก็คือการคายบอลเร็ว เคอร์ติส โจนคือผู้เล่นที่ผมมองว่าเล่นได้แย่ที่สุด ในค่ำคืนที่เกิดปรากฏการณ์ที่มันถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามชื่ออลิซงเบเกอร์เนี่ย ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของสโมสร liverpool แน่ๆแล้ว นะครับ ด้วยความที่เป็นผู้รักษาประตูที่โขกประตูแล้วก็ทำประตูได้คนเดียว ตลอดประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมีหลายคนนะครับ ที่ทำได้ เมื่อลีกสูงสุดของอังกฤษเนี่ยใช้ชื่อพรีเมียร์ลีก คนแรกก็คือปีเตอร์ชไมเคิลนะครับทำได้ในปี สองพันเจ็ด นะครับ ทิมฮาวเวิร์ด ทำได้ในปี สองพันสิบสอง อัสเมียเบโกวิช ทำได้ใน ปี สองพันสิบสาม และก่อนหน้านั้นนะครับมีพอลโรบินสันในปี สองพันเจ็ด แบรดฟรีเดลทำได้ในปี สองพันสี่ นะครับ อซงเบเกอร์คือ ผู้รักษาประตูคนที่หก ที่ทำประตูได้ แต่ สิ่งที่อลิซงไม่เหมือนคนอื่นก็คือ อลิซงเป็นคนเดียว ที่ เป็นผู้รักษาประตูที่ทำประตูได้ด้วยลูกโหม่งนะครับ แล้ว ก็ทำประตูได้ในนาทีที่มากที่สุดก็คือ เก้าสิบ บวก สี่ บวกกับอีก สิบแปด วินาที นี่คือนักเตะที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ เพราะลำพังปาฏิหาริย์เนี่ย มันคงไม่เกิดขึ้นบ่อยๆกับสโมสร liverpool หรอก หลายครั้งที่เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ ย้อนกลับไปใน ยู ซี แอล ในซีซั่นที่ได้แชมป์ ที่ซาบู นั่นก็เกิด ปรากฏการณ์แบบนี้มากมายหลายหน แต่มันเป็นความมุ่งมั่นความไม่ยอมแพ้มันถึงเป็นที่มาเป็นต้นทุน ที่รอให้มีการเติมเต็มจากคำว่าปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์มันไม่สามารถเกิดได้หรอก ภายใต้จิตใจที่มันยอมจำนน คอตกก้มหัวยอมแพ้ เวลามันยังไม่หมด สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มันยังอาจจะเกิดขึ้นได้ ในความคิดผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ผมคิดแค่ว่า มันยังมีโอกาส เวลายังไม่หมด โอเคอะอย่างแย่สุด เสมอ เราก็ยังมีอีกสองเกมในสองเกมเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ใช่ว่าทีมเลสเตอร์หรือเชลซีเนี่ยจะเก็บชัยชนะรวดทั้งสองเกมได้พร้อมๆกัน เพราะในทางทฤษฎีเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติมันยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยเพราะทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องมาตัดกันเอง ก็ยังมีความหวังลึกๆอยู่ แต่ความหวังที่อยู่ในใจมากๆเลยก็คือเฮ้ยมีใครสักคนหนึ่ง ทำประตูก่อนที่กรรมการจะเป่าหมดเวลา แล้วความคาดหวังนั้นมันก็เป็นจริง แล้วเรา คิดว่า ไอ้สิ่งนี้มันควรจะเรียกว่าปาฏิหาริย์หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ